สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะมาอัปเดตกวักมรกตด่างค่ะกวักมรกตด่างที่เราปลูกไว้เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งต้นนี้เป็นต้นแม่ค่ะ มาดูต้นแม่พันธุ์ก่อนที่เราจะไปดูราคาที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกต้นนะคะที่ใบใหญ่ใบโตใบสวยมากๆค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมดูแลด้วยการใส่ดินสูตรปลูกอิกกี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้มีกวักมรกตต้นใหญ่ใบสวยต้นโตแล้วก็ มีจำนวน ต้นใหม่นะคะ แบบนี้ค่ะทุกคนต้นใหญ่ใบสวย อย่าลืมดูแลด้วยวิธีง่าย ๆ ด้วยวิธี ในชุมชนของเรานะคะ ที่เราสามารถหาซื้อดินแกบขี้ไก่เอามาโรยนะคะ เอามาโรยเพื่อที่จะ เร่งนะคะ เร่งกวักมรกตของเราให้ต้นใหญ่ใบโตใบสวยแบบนี้นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูแลกวักมรกตที่บ้านของเพื่อนๆให้ต้นใหญ่ใบสวยแบบนี้ได้ด้วยวิธีการง่ายๆที่กิกกี้มาแชร์แบ่งปันนะคะ และเราก็จะจับมือนะคะ เดินข้ามคำพูดที่บอกว่ากวักมรกตโตช้านะคะ วันนี้เราจะมาดูแลกวักมรกตแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะวันนี้กิกกี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ต้นที่จะส่งให้กับเพื่อนด้วยนะคะ ต้นนี้จะส่งให้กับเพื่อนที่อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็มีกวักมรกตต้นนี้นะคะ ต้นนี้หัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนต้นนี้1ต้นนะคะ รอส่งค่ะพร้อมกับต้นนี้นะคะ ซึ่งเป็นประกายดาวค่ะ ประกายดาวต้นนี้299นะคะ เพื่อนของเราให้กิกกี้ดูแลก่อนนะคะ วันที่ 8 ค่อยส่งให้กับเพื่อนๆค่ะ และกลุ่มนี้ค่ะที่กลุ่มที่เราจะขายในวันนี้นะคะ กระถางนี้จะแบ่งปันในราคา 399 บาทรวมส่งนะคะ 399 บาทรวมส่ง ส่วนกระถางนี้เป็นกระถางที่ 2 499 บาทรวมส่ง ขอบอกเลยค่ะว่าทุกต้นทุกกระถางหัวใหญ่แล้วนะคะทุกคน หัวใหญ่และแข็งแรงทุกต้นค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นต้นที่มีแม่ด่างค่ะ แม่เดียวกันกับต้นนี้เลยนะคะกิกกี้แยกออกมาจากกระถางนี้นะคะ ซึ่งราคานี้ก็จะแบ่งปันในราคา 499 บาทนะคะ เดี๋ยวใบใหม่ยอดใหม่แทงขึ้นมาก็จะมีลักษณะด่างเพราะว่าแม่ติดด่างนะคะ ส่วนกระถางนี้ค่ะเราก็จะแบ่งปันในราคา 599 บาทนะคะ ใครมองหาไซส์แบบมีฟอร์มแบบนี้นะคะ ต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ต้นที่มี3ก้านนะคะ ต้นนี้นะคะหัวใหญ่มาก ราคาที่จะแบ่งปันนะคะ แบ่งปันในราคา 899 บาท เพราะว่าเป็นฟอร์มกอนะคะทุกคน ฟอร์มกอรวมส่ง 899 บาทสำหรับต้นนี้กระถางนี้นะคะ ใครมองหากวักมรกตนะคะ ช่วงนี้ขอบอกเลยค่ะ แรงจริงๆค่ะ เพื่อนสั่งจองสั่งซื้อ แล้วก็ สนใจนะคะ สนใจ กวักมรกตที่บ้านนะคะ กิกิก็มาอัปเดตแล้วก็ส่งภาพเพื่อที่จะให้เพื่อนๆของเราได้เลือกนะคะ ว่าอยากได้ต้นไหนเอาไปปลูก โดยเฉพาะมือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ และกลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่เรามานำเสนอนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชม ถ้าเกิดเพื่อนๆเลี้ยงจนกระทั่งต้นโตนะคะ ต้นโตฟอร์มโตแบบนี้เพื่อนๆก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ดูแลด้วยการใส่ปุ๋ยสูตรอีกี้นะคะ ก็จะทำให้กวักมรกตที่บ้านของเพื่อนๆค่ะ ต้นใหญ่ใบโตและที่สำคัญค่ะ สวยงามเกินบรรยายนะคะสำหรับกวักมรกตที่ราคาไม่เคยตกเลยค่ะ นี่คือต้นไม้อมตะที่อยากจะมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะ ให้เพื่อนๆได้ทดลองปลูก คนไหนที่ยังไม่เคยปลูกต้องลองนะคะ กวักมรกตที่มีลักษณะใบด่างขอบอกเลยค่ะว่าสวยงามสวยงามจริงๆค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่กดติดตามแล้วก็จะกด Subscribe ให้กับกิกกี้เพื่อให้กิกกี้ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ลาทุกคนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ